ว้าว สุดยอดจริงๆครับ เครื่องบิน สปป.ลาว เครื่องบินทั้งหมด 8 ลำนะครับ น่าจะมาบินในวันเด็ก สุดยอดจริงๆ ถึงขนาดคนลาวต้องบอกให้คนไทยไปดูเลยทีเดียว เมืองไทยเราไม่มีนะครับแบบนี้ ต้องไปดูที่ สปป.ลาว สุดยอดจริงๆ ยอมรับเลยครับ วันก่อนนี้ผมก็อึ้งไปรอบแล้ว ก็คือ ที่คุณลุงคนหนึ่งนะฮะ ขี่รถผ่านด่านศุลกากรนะฮะ สุดยอดจริงๆ ยอมรับเลยฮะ สุดยอด <laughs> แต่ละอันนะ แต่ละเรื่องนะ เอา ก็ดีใจด้วยกับทาง สปป.ลาวนะครับ ที่นะ ถ้าฟังข่าวนี้แล้วก็อย่าน้อยใจไปนะ ก็มันคือข่าวแหละนะ หนุ่มลาวคนนึงนะครับผม อวดเครื่องบินนะครับผม เครื่องบินที่เขาบินโชว์นะครับผม เครื่องบิน JL8 9 ลำนะ มาบินโชว์กลางนครหลวงเวียงจันทน์ ฉลองนะครับ 75 ปีสถาปนากองทัพลาวนะฮะ กองเครื่องบินจีนนะครับผม เครื่องบินจีน ฮองดู JL8 9 ลำ มาบินโชว์กลางเวียงจันทน์ คนลาวหลายคนนะฮะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเครื่องบินที่บินอยู่เนี่ย ไม่ใช่ของตัวเองนะ เป็นของประเทศจีนนะฮะ ก็มาอวดไทยกันใหญ่เลยนะเนี่ย บอกคนไทยมาดูดู บอกคนไทยมาดูดู <laughs> หัวเราะก็จะหาว่าเราไอ้นี่อีกหรือเปล่าเนี่ย คือไม่ใช่อะไรนะ ผมมองเห็นถึงความตลก เอาตรงนะครับ เห็นจนเบื่อแล้วว่า เอาจริงนะ ถ้าใครที่เคยไปงานวันเด็กเอย งานวันชาติเอย งานวันอะไรเอย ก็จะเห็นนะ เห็นจนเบื่อเนี่ย เกิดมาเนี่ย ผมเห็นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว แต่นั่นแหละครับผม ก็คนลาวเขาอาจจะไม่รู้เนาะนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะฮะ งานนี้นะครับผม เขาจัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 นะครับ เพราะเป็นงานฉลองครบรอบ 75 ปีสถาปนากองทัพลาวนะ ก็เครื่องบินจีนนะ ส่งมาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ ทั้งหมด 9 ลำ บินโชว์กลางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วของลาวไม่ใช่นะครับ ของจีนนะครับผม ก็ดีใจกับลาวด้วยนะ ที่นานๆทีจะได้เห็นนะครับ ก็บางคนก็มาบอกว่า อุ้ย ลาวเราพัฒนา ลาวเราสุดยอดยอดเยี่ยม ก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน ก็ดีใจด้วยนะครับผม ดีใจด้วยนะ ท่านอาจจะไม่เคยเห็น แต่ไม่ต้องบอกคนไทยไปดูหรอกครับผม บางทีเดี๋ยวเขาอาจจะพอเรียกเขาไปดูแล้วอ่ะ พอเขาไปคอมเมนต์ เดี๋ยวจะโกรธเขาอีกหรือเปล่านะฮะ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้นะว่า จริงๆถ้าถึงเครื่องบินอันเนี้ยไม่ใช่ของ จีนเป็นของลาวเลยผมก็เฉยๆ นะครับ คือผมก็เฉยๆนะกับเครื่องบินไอ้9ลำเนี่ยคุณรู้ไหมว่าไทยมีเครื่องบินไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลำกี่ร้อยรุ่นกี่ร้อยลำกี่อุ้ยเยอะแยะนะครับผมไม่อยากจะพูดเลยแต่การที่คุณออกมาบอกให้คนไทยมาดูเนี่ยสำหรับผมมันตลกมากๆเลยนะฮะ ก็ คอมเมนต์มากมายนะครับผมที่พูดถึงคนไทยพูดถึงประเทศไทย คนที่ไม่ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับประเทศไทยเขาก็จะเป็นในแนวชื่นชมเนาะคนที่เขาไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้ว่ากันเขาไม่รู้ก็คือเขาไม่ผิดนะ มาพูดว่าอู้ประเทศลาวเราพัฒนาไปขนาดนี้เลยเหรอประเทศเราสุดยอดเลยยอดเยี่ยมชมเชยก็จะมีคำประมาณนี้เยอะแยะเลยแล้วมันก็จะมีคนที่ชอบแซะไทยว่าเนี่ย บอกคนไทยมาเบิงด้วย บอกคนไทยมาเบิงบอกมันให้แหกตาดูดูนู่นนี่นั่นนะครับเหมือนคุณลุงท่านหนึ่งที่ขี่รถผ่านด่านศุลกากรบอก ลาวเนี่ยมีแต่รถปราโดแลนด์ครุยเซอร์อะไรโน่นนี่นั่นนะครับทั้งที่เท่าที่ผมมองด้วยสายตาไม่น่าจะเกิน200คัน นะฮะ คือคนรวยในประเทศลาวมันมีนะครับผมมีเยอะด้วยแต่มันก็มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกครับผมส่วนใหญ่คนที่รวยก็จะเป็นคนภาครัฐนะฮะ แล้วก็มีสาวลาวมาอวดว่าตัวเองเนี่ยซื้อรถเงินสดโน่นนี่นั่นนะครับผมนั่นแหละครับ พอซื้อรถเงินสดก็ไม่เห็นขับมาเที่ยวไทยนะ คือสังเกตได้ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆผมจะบอกอะไรให้ คือใครที่เคยขับรถไปเที่ยวลาวหรือคนลาวขับรถมาเที่ยวไทยคนนี้นะครับพวกนี้คือพวกที่รวยจริง คือคนที่สามารถขับคือเขาเนี่ย รถที่เป็นเงินสดเท่านั้นนะถึงจะขี่ข้ามประเทศไปมาได้ รถที่ซื้อเงินสดเท่านั้นนะถึงจะขี่ข้ามไปมาประเทศได้ส่วนไอ้พวกที่มาโม้ว่าตัวเองซื้อรถเงินสดนู่นนี่นั่นไม่จริงนะครับผม ถ้าจริงมึงขับมาเที่ยวไทยเลย <laughs> ส่วนเครื่องบินวันนี้จะมาพูดถึงเครื่องบินนะครับผมก็ไม่เข้าใจทำไมเนาะ ผมก็ไม่ชอบนะจริงๆผมเองก็อยากจะบอกเพื่อนๆอยู่เหมือนกันเวลาคนลาวเขาโพสต์เรื่องอะไรก็ไม่ต้องไปแซะเขาดีกว่าหรือสมมติแล้วเราจะให้ความรู้เขาเราก็โพสต์ว่าได้ข่าวว่าเป็นเครื่องบินของจีนไม่ใช่เหรอแต่ก็สวยดีนะอะไรอย่างงี้ก็พอนะครับอย่าไปแซะเขานะครับผมบางทีผมไปเห็นคนไทยไปแซะเขางี้ผมก็ ไม่อยากจะต่อว่านะแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของใครของมันนะครับแต่ว่าผมบอกว่าให้เขามาแซะเราอย่างเดียวดีกว่านะครับผม บางทีเราก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เจริญกว่าเขาพัฒนากว่าเขานะครับจิตใจเราก็ต้องพัฒนาด้วยอันนี้ผมฝากบอกเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับถ้าสมมติอยากไปแสดงความคิดเห็นอยากบอก อันนี้รถไฟไอเครื่องบินนี่ของลาวหรือว่าของจีนครับแต่ผมได้ข่าวว่าเป็นของจีนนะใช่หรือเปล่าไม่รู้หรือถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเป็นเครื่องบินจีนโดยที่เขาไม่รู้เราก็เอาลิงก์เอาเรื่องส่งให้เขาดูด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้ก็พอนะครับ เขาจะได้ถ้าเกิดคนลาวเขาโกรธนู่นนี่นั่นเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง นะฮะผมก็อยากบอกเพื่อนๆจริงไม่ควรจะไปยุ่งกับเขาหรอกแต่นี่ถ้าเขาไม่พูดถึงไทยผมก็ไม่ยุ่งนะ มีเพื่อนหลายคนส่งเรื่องราว เกี่ยวกับหนุ่มลาวตีผู้หญิงลาวโน่นนี่นั่นอะไร คือผมไม่ค่อยยุ่งเรื่องของคนอื่นนะทุกคนนะ ผมขอบคุณนะที่ส่งมาให้ ผมดูนะครับ ผมดู ผมรู้ ผมรับรู้ ผมรับทราบเพื่อนๆ ไม่มีใครหาข่าวมากกว่าผมแล้ว เพราะแต่ละวันหนึ่งเนี่ยผมมีข่าวเยอะแยะเลย แล้วก็ไหนจะเพื่อนๆส่งมาให้ผมอีก ข่าวผมเยอะมากๆครับผม นั่นแหละ ใครที่อยากมีเรื่องราวอะไรอยากส่งมาให้ผมก็ส่งมาทางที่เพจได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นพูดคุยกันแล้วกันนะครับผม ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะฮะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมถึงจะต้องมาบอกให้คนไทยไปดูด้วยไกแค่เครื่องบิน บินโชว์แค่นี้เฉยๆ ทำไมมันวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างนี้นะครับ ในความคิดเห็นของผมว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วผมค่อนข้างที่จะตลกกับคนที่บอก รอบก่อนนั้นก็มาอวดรถอีกแล้วนะว่าเนี่ยดูดิรถโฟร์วิน 4x4 ใช่มีคนไทยบางคนไปคอมเมนต์บอกว่าก็แน่นอนนี่ประเทศคุณถนนไม่ดีคุณก็ต้องใช้รถแบบนั้นถูกต้องเลยครับไปคอมเมนต์แบบนั้นแหละครับพอแค่นั้นคนลาวก็ดิ้นแล้วครับผมคือไทยไม่จำเป็นต้องคือเหมือนผมอะบ้านผมไม่มีเขาไม่มีดอย ผมจะต้องซื้อรถ 4x4 ไปเพื่ออะไร นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมไปไหนมาไหนทุกวันเนี้ย อันนี้ไม่ได้อวดนะ พูดให้ฟังเฉยๆนะมอเตอร์ไซค์ผมคนเดียวนะ2คันมอเตอร์ไซค์นะครับ2คัน รถผมคนเดียว3คัน จะว่าผมอวดก็แล้วแต่คุณนี่คือผมพูดให้ฟังซึ่งผมทุกวันเนี่ยผมแทบไม่ได้ขี่เลย นี่ผมตั้งใจว่า ผมจะขายทิ้งไปคันหนึ่งเพราะผมไม่ได้ใช้เลยนะครับเลขไมล์ผมแค่ 30,000 กิโล รถจะ4ปีอะเลขไมล์ 30,000 กิโล รีโว่ 4x4 เอ้ยไม่ใช่รีโว่4ประตูขอโทษรีโว่ Prerunner อ่ะรีโว่ Prerunner ตัว เกียร์อัตโนมัตินะผมจะขายแล้วใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มโคตรผมไปถามเต็นท์อ่ะเต็นท์เขาให้ผม 600,000 แต่ผมหาเต็นท์ที่มันสูงกว่านี้อยู่นะฮะถ้าเขาให้ผมมากอีกนะอีกนิดนึง 600,000 กว่านี่ผมก็จะขายละ จริงช่วงนี้ว่างๆจริงผมก็ขายนะ ผมก็คือตอนเนี้ยอันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆผมเนี่ย <laughs> พูดไปหัวเราะไป แต่ตอนนี้ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมไม่ค่อยได้ขี่เลยรถยนต์ฮะ ก็นั่นแหละครับผมก็ปล่อยเขาอวดไปเนาะก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันวันนี้ก็อาจจะไม่ได้สาระเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยากจะพูดถึงนะคนลาวเขามาอวดเครื่องบินจีนนะฮะก็นั่นแหละ เครื่องบินจีนฮะ <laughs> เครื่องบินจีนไม่ใช่ของเรา เสียใจด้วยแล้วก็ดีใจด้วยนะที่ได้เห็น ครับผมสวัสดีครับ